ก็เริ่มต้นที่แบบถูกมากๆ ถูกมากคือแบบมากจนแบบไม่อยากจะอวยเลยค่ะ คือเริ่มต้นเพียง สองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GrosJiChannel วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวหอพักให้กับทุกคนที่สนใจนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่มณฑาอพาร์ตเมนต์ มณฑาอพาร์ตเมนต์นะคะ ก็เป็นหอพักที่อยู่แถวโซนหน้าม.บูรพานั่นเองนะคะ แล้วก็สะดวกต่อการเดินทางไปมออย่างนี้ แต่ว่าคุณก็ต้องยูเทิร์นขับรถไปอะไรอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้เลย แต่ก็อยู่ฝั่งเดียวกับห้างแหลมทอง อยู่ฝั่งเดียวกับตลาดปาร์คอินนะคะทุกคน โอเคนะเรามาดูกันนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ ห้องเป็นห้องธรรมดานะคะ ก็เริ่มต้นที่แบบถูกมากๆ ถูกมากคือแบบมากจนแบบไม่อยากจะอวยเลยค่ะ คือเริ่มต้นเพียง สองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะทุกคน ส่วนห้องแอร์นะคะ ก็มีให้เช่นกัน แต่ว่าคือแบบก็ถูกเหมือนกันอะทุกคน ก็คือ สามพันสองร้อย บาทนะคะ อันนี้คือห้องแอร์นะคะ ส่วนถ้าใครอยากจะได้เฟอร์นิเจอร์เพิ่มเช่นตู้เย็นอะไรนี้ก็เพิ่มอีก สามร้อย บาทต่อเดือนนะคะ ใครอยากได้โทรทัศน์เพิ่มนะคะ หรือทีวีก็เพิ่มไปอีก สามร้อย บาทต่อเดือนเหมือนกันนะคะ ประมาณนี้ ส่วนค่าน้ำค่าไฟนะคะ ที่นี่นะคะก็เริ่มต้นที่ หน่วยละ สามสิบ บาทนะคะ จะเป็นค่าน้ำนะคะ ส่วนค่าไฟนะคะ ก็จะเริ่มต้นที่หน่วยละ เจ็ด บาท ก็ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะก็ยังมีที่จอดรถที่กว้างขวางมากนะคะ ตรงหน้าหอก็จะมีที่จอดรถสำหรับมอเตอร์ไซค์นะคะ ส่วนรถยนต์นะคะก็จะมีที่จอดอยู่ตรงหน้าหอเหมือนกัน ใครมีรถยนต์ส่วนตัวนะคะ ก็สามารถมาเช่าหอนี้ได้แบบสบายใจได้เลยนะคะ ในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะคะทุกคน ที่นี่นะคะก็จะมีกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ แล้วก็มีคีย์การ์ดนะคะสำหรับบุคคลภายในที่จะเข้ามาเนาะ แล้วก็มีรปภด้วยนะคะทุกคน เรามาดูห้องกันค่ะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เรามาดูรอบๆห้องกันเลยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นห้องแอร์นะคะ ทุกคนเริ่มต้นที่ สามพันสองร้อย บาทนะคะ แล้วก็จะมีนี่เลยมีคีย์การ์ดให้ทุกห้องนั่นแหละ เออ มีที่เปิดไฟก็ตรงนี้นะคะ ทุกคน ประมาณนี้ แล้วก็ เตียงนอนก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วก็ถ้าใครอยากได้ตู้เย็นอะไรเพิ่มเงี้ย ก็บอกเจ้าของหอได้ แต่ที่ก้อนมารีวิวนี่คือเป็นห้องรายวันนะคะ ทุกคน เขาก็จะมีตู้เย็นแล้วก็ทีวีให้อยู่แล้วนะคะ เราก็ไปดูรอบๆห้องกันเลยค่ะ มาเลย อ๋อ ก็ลืมบอกไปว่า ห้องพัดลมนะคะ เริ่มต้นที่ สองพันเจ็ดร้อย ใช่ไหม บวกค่าประกันห้องไปอีก สี่พัน บาทนะคะ แล้วก็ห้องแอร์เริ่มต้นที่ สามพันสองร้อย บาทนะคะ บวกค่าประกันห้องไปอีก ห้าพัน บาท ประมาณนี้เลยนะคะ ก็พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะทุกคน มาเลยจ้ะ นี่นะคะ โต๊ะเขาก็จะแบบเป็นกว้างๆอะไรแบบนี้นะคะทุกคน โดนดึงไหม นี่เลยมีสามช่องประมาณนี้ ประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะเห็นไหมคะทุกคนจะมีปลั๊กปลั๊กก็เยอะเหมือนกัน สำหรับโทรทัศน์หรือว่าถ้าใครทำผมอะไรอย่างนี้นะคะมีพวกไดร์พวกที่รีดผมอะไรก็ได้สะดวกมากเลยถ้าจะรีดผ้าตรงนี้ก็ได้แต่ว่าก็ต้องหาผ้ามารองแล้วเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนโต๊ะอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็กระจกเขาก็บานใหญ่มากก็เห็นเลยนะคะ ประมาณนี้แล้วข้างๆอ๋อแล้วเขาก็มีนี่ให้ด้วยนะคะเก้าอี้หนึ่งตัวนะคะ อันนี้คือตู้เสื้อผ้านะคะทุกคน เรามาดูกันข้างใน Hello มีสองตู้นะคะอยู่ด้วยกัน นี่เลยกว้างใหญ่มาก อยู่สองคนก็สบาย ประมาณนี้ต่อไปไปดูห้องน้ำกันเลยค่ะทุกคน แฮนเปิดไฟก่อน อ่านี่ห้องน้ำของเขานะคะ ที่อาบน้ำก็จะอยู่ใกล้ๆนี่เลย จะเป็นแบบห้องเล็กๆกระทัดรัดนะคะทุกคนสำหรับใครที่อยู่คนเดียวแล้วก็ชอบราคานี้นะคะก็แบบว่ามันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะคะทุกคนคือแบบสุดยอดพอดีเลย ตามนี้เลยนะคะทุกคนมีอ่างล้างมือให้ โอเคเราไปดูมุมระเบียงกันนะคะ นี่นะคะระเบียงของเขาก็กว้างมากเลยนะคะ ประมาณแบบเป็นวาได้เลยเนี่ยสองเมตรเออ นี่นะคะแล้วก็จะมีราวตากผ้าด้วยนะคะบางหอไม่มีให้แต่หอนี้มีให้นะคะแล้วก็มีก๊อกน้ำถ้าใครจะมาซักผ้าตรงนี้ก็สบายใจได้เลยคือแบบกว้างมากนะคะ แล้วก็มุมข้างนอกระเบียงนะคะมองออกไปข้างนอกก็จะแบบว่าเจอหอตึกราบ้านช่องเยอะแยะมากมายเพราะว่าที่นี่คือแบบหอเยอะมากนะคะแถวหน้ามอ ข้างล่างค่ะทุกคนเห็นไหมข้างล่างจะเป็นที่จอดรถยนต์นะคะของมณฑาอพาร์ตเมนต์เหมือนกันนะคะสามสิบคันได้เลยนะคะทุกคน เยอะมากไม่มีเต็มนะคะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ห้องรายวันนะคะเรามาดูกันนะคะว่าห้องรายวันของมณฑาอพาร์ตเมนต์เนี่ยนะคะมียังไงบ้างเริ่มแรกเลยนะคะก็จะเป็นแบบว่าห้องสำหรับสามท่านที่จะมาพักนะคะก็แบบว่ามีเตียงให้สองเตียงเลยนะคะก็คือเป็นเตียงเขาเรียกอะไรอะเตียงสำหรับนอนสองคนแล้วก็เตียงอีกคนนึงนะคะก็ประมาณนี้เลย ก็แล้วแต่นะคะว่า แบบราคาจะเท่าไหร่แต่ก็อยู่ในเรทที่ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาทนะคะสามารถเช็คได้ที่เว็บไซต์ Agoda ได้เลยนะคะทุกคน ห้องรายวันนะคะก็จะมีแบบให้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นนะคะมีตู้เย็นให้นะคะแล้วก็มีทีวีให้ด้วยนะคะทุกคน ทีวีเขาก็แบบเป็นจอแบนแล้วนะคะ <laughs> แล้วก็มีโต๊ะแบบยาวเลยนี่นะคะ อ่ามีกระจกนะคะทุกคนแล้วก็เหมือนเหมือนแบบที่อื่นเลยก็คือจะมีผ้าขนหนูให้นะคะทุกคน แล้วก็มีน้ำสามขวดเออ แล้วก็มาดูเตียงที่กอดบอกนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ นี่ เตียงแบบเออนุ่มมากค่ะทุกคนนุ่มมาก อันนี้ก็แบบนอนคนเดียวนะคะ เตียงนี้ เช่นแบบว่าเป็นแบบพ่อแม่แล้วก็ลูกนะคะทุกคน ไม่ใช่แฟนกัน อันนี้กิ๊กไม่ใช่นะคะทุกคน <laughs> แล้วก็ตรงนี้นะคะ ทุกคนก็จะมี นี่ตู้เสื้อผ้านะคะ ก็เหมือนกันกับทุกห้องเลยนะคะ ก็ประมาณนี้เลย เขาก็จะมีแบบว่า ถ้าเป็นห้องทั่วไปใช่ไหมจะมีคูปองให้ คูปองคือคูปองอินเทอร์เน็ตนะคะ เพราะว่าที่นี่เน็ตไม่ฟรีค่ะ ต้องเสียค่าเน็ตนะคะทุกคน เน็ตนะคะก็ถ้าอยากจะใช้ก็เริ่มต้นที่วันละห้าสิบบาทนะคะ ใครอยากได้ก็ได้ก็อยากได้ก็ว่าเอ้ยอะไรอ่ะ <laughs> ตกใจเด้ นะคะ ก็เริ่มต้นที่วันละห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากได้เพิ่มขึ้นมาอีกก็ถ้าจะคุ้มหน่อยก็เดือนละสามร้อยบาทนะคะ หรือสัปดาห์ละหนึ่งร้อยบาทประมาณนี้นะคะ ก็สามารถซื้อคูปองอินเทอร์เน็ตได้นี่หอนี้ก็คือค่าเน็ตไม่ฟรีนะคะทุกคนประมาณนี้เลย ค่ะห้องน้ำก็เหมือนกัน